ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kidsy Channel วันนี้นะคะ
<laughs> วันนี้จะมากินอะไร
วันนี้เราจะมากินเงาะกระป๋องปูอัด แล้วก็ไก่คลุกฝุ่นแล้วก็น้ำนะคะ
มันเป็นไก่เหรอ หรือหมู
มันคือหมู
เออหมู
หรือไก่ไม่รู้
หมู
แต่เรานะคะจะมากินกัน ขั้นแรกนะคะเราก็จะกินหมูคลุกฝุ่น นั่นก็คือผงลาบที่ไปซื้อมาจากเซเว่น จิ้มยากจัง
นั่นน่ะสิ ทำไมมันจิ้มยากจัง
เดี๋ยวเรานะคะ จะใช้วิธีที่
ใช้มือเหรอ
ง่ายกว่านั้น
เปิบเลยอะ เข้าปาก
อร่อยมากค่ะ
นี่นะทุกคนสีสัน จัดจ้านมาก เข้าปากไปเลย แล้ววันนี้เราก็มีน้ำที่ใส่เยลลี่บุกเข้าไปข้างล่างด้วยนะทุกคน
ค่ะ น่าจะอร่อยนะน้ำ
ใช่
นี่
จริงๆต้องมีช้อนนะ มีช้อนมากินด้วย
อืม
อืม
น้ำอร่อย แล้วเรานะคะก็จะกินปูอาด นี่แล้วก็จิ้มวาซาบิ
ชิ้นโตๆเลย
ฮะ
วะ <laughs> วาซาบู
<laughs> จิ้มวาซาบิ
โอเค เข้าปาก อืม เยี่ยมยอด นี่น้ำน่ากินมากแล้วนี่ เงาะกระป๋อง
ใช่ค่ะ
ลูกเต่งๆเลย ว้าว
นี่ เอา ช้อนผิดด้าน
นี่โอ้โห น่ากินมาก อ้ำ อืม เป็นไงคะ หวานฉ่ำไหม
อืม อร่อย
อร่อย
นี่
นี่
แกนสองลูกเลย เอ้ย
ฮะ
สองชิ้น
ทำไมทำไมวันนี้ดู มึนงง มึนงง
สองชิ้น อร่อยมากเลยค่ะ
ต่อไปกินอะไรดี
หมูคลุกฝุ่น
ตีมัน มัน มันดูเผ็ดมากเลยนะทุกคนดูดิ เห็นไหมพริกแล้วนั่นน่ะ โอ้ โอ้โห ใกล้กล้องเกินไปแล้ว <laughs> อ้าว อืม อร่อย อืมคลุกเข้าไปคลุกเข้าไป อืมคลุกฝุ่น เยลลี่ที่เราใส่ก็จะเป็น เยลลี่บุกอันนี้นะทุกคน
ใช่ค่ะ
นี่ใส่เข้ามาในน้ำนี่ มันอยู่ข้างใต้นะ มันต้องใช้ช้อนตักกินนะ แต่ว่ายังไม่ได้เอาช้อนมา โอ๊ะ ช้อนนี่ไง
นี่นะคะ
โห เผ็ดไหมนั่นน่ะ
ไม่ค่ะ
โห กินไปได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเรานะคะจะลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโห ทำอย่างนี้เลยเหรอ มันจะรสชาติเป็นยังไงอะ จะเข้ากันไหม
อืม
อร่อยเหรอ อร่อยซะที่ไหนหรือเปล่า
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
อืม
ความจืดกับความเผ็ดแล้วก็ความเปรี้ยว แล้วก็ความหวานอร่อย นี่
เอาช้อนตักดูดีไหม
เดี๋ยวเรานะคะจะลองเอาช้อนตักตักดูนะคะ
มันขึ้นมาไหม ขึ้นอยู่ อืม อร่อย
เพื่อ
เพื่อ
แล้วก็ เมื่อกี้ก็งงนะว่าทำไมไม่ใช้ช้อนนี้ตั้งแต่แรก
อร่อยตาลอยเลยเหรอคะ ตาลอยนี่คือช็อกไปแล้วหรือเปล่า อุ้ยตี้มันจะครบห้านาทีแล้วมันจะลงคลิปไม่ได้ ทุกคน วันนี้เราคงต้องลาไปก่อนแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวเราจะต่อ อี พี สองนะคะ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ